ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเพชรกล้าเครื่องรางของหลวงพ่อเดิม อีกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อลุ่งแห่งวัดหนองสีนวลนะครับ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ มีด หรือเครื่องรางของหลวงพ่อลุ่งนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อทักทายกันเข้ามานะครับ โทรมาได้นะครับผมที่ 061-059-1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับวันนี้นะครับผม ได้รวบรวมนะครับมีดที่ทรงคล้ายกันนะครับก็คือทรงใบข้าวหรือว่าทรงปลดนะครับแล้วแต่นะครับบางพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ มาทุกท่านได้รับชมกันนะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับ3เล่มแล้วก็เป็นด้ามเขาเก้ง1เล่มนะครับ ที่ความเหมือนของเขาก็คือทรงคล้ายกันนะครับใบเรียวยาวนะครับเผื่อท่านใดชอบทรงนี้นะครับเป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ตัวเฉลี่ยแล้วนะครับเฉลี่ยแล้ว3เล่มนี้จะมีความยาวเท่ากันนะครับฝักรวมด้ามนะครับจะอยู่ที่10นิ้วนะครับ เนี่ยครับ ใบมีดก็จะอยู่ที่6นิ้ว7นิ้ว6นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับส่วนเล่มนี้นะครับความยาวฝักรวมด้าม10นิ้วนะครับ ใบมีดอยู่ที่6นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ดูความเก่าของเขานะครับเห็นไหมครับดู การยุบตัวของไม้นะครับนี่นะครับไม้ออกมันนะครับนี่นะครับ มีดเล่มนี้ผมไม่ได้ลงน้ำมันไม่ได้อะไรไว้เลยนะครับไม้นี่นะครับเขาจะมีความมันของเขานะครับ ความมันจากเนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ลงน้ำมันนะครับเชือกนี้เจ้าของเดิมเพิ่งรัดขึ้นมาใหม่นะครับ กันชำรุดว่างั้นนะครับนี่นะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ กันรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับนี่ครับมีน้ำหนักเบานะครับ นะครับ มีน้ำหนักเบา ผมอาจจะ ไปเร็วนะครับ คลิปนี้เห็นไหมครับดูไม้นะครับ นี่นะครับเล่มนี้ใบมีดยาวอยู่ที่6นิ้วนะครับใบเรียวยาวเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับคราบไข่ธรรมชาติจับนะครับสันมีดถือว่าหนานะครับมีตะกรุด3ดอกนะครับผม นี่ครับ นะครับ สวยงามดูข้างนะครับเก่าๆเดิมๆธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับผม นะขออภัยนะครับกล้องไม่ค่อย นี่ครับ ความชัดเริ่มเบลอๆนะครับนี่ครับ ข้างแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับนี่นะครับถือว่า ทรงใบข้าวนะครับผม สันมีดหนาเลยนะครับ มาชมเล่มที่2นะครับความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่10นิ้วเช่นกันนะครับ นี่นะครับด้ามไม้ฝักไม้นะครับนี่นะครับด้ามเขาทำเป็นเอกลักษณ์ที่จับนะครับ นะครับเชือกรัดมาใหม่เช่นกันนะครับ เดิมๆแล้วจะไม่มีเชือกนะครับ นี่ครับเจ้าของเดิมท่านมา รัดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มีน้ำหนักเบานะครับเป็นไม้เบานะครับ นี่ครับ ฝักรวมด้ามยาวที่10นิ้วนะครับเล่มนี้เฉพาะใบมีดอยู่ที่6นิ้วครึ่งนะครับ ทรงเขาจะเรียวนะครับ นี่นะครับใบมีดอยู่ที่6นิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้ เห็นครับทรงเขาจะคล้ายกันนะครับทรงใบข้าวหรือทรงประดดนะครับเห็นไหมครับ อยู่ที่6นิ้วครึ่งนะครับมีตะกรุด3กษัตริย์นะครับ เงิน นาคทองนะครับเนี่ยครับตรงนี้เงินตรงนี้ทองไอ้นาคนะครับตรงนี้ทองนะครับ ดูข้างนะครับนี่ครับเก่าๆเดิมๆนะครับ แน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ ถ่ายเสมาเปลวเพลิงนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อรุ่งนะครับผม มาชมเล่มที่3นะครับเล่มนี้นะครับจะเป็นมีดยุคกลางของท่านนะครับ นี่ครับเริ่มมีโลหะมารัดแล้วนะครับเห็นไหมครับรัดด้วยปีเนียมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เช่นกันนะครับความยาวอยู่ที่10นิ้วเช่นกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นปีเนียมรัดนะครับเริ่มจะมีโลหะเข้ามาแล้วนะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ปีเนียมมีความหนานะครับ เมื่อก่อนก็ได้นำเอา ขาปินโตนั่นแหละครับเมื่อก่อนนะครับเป็นปีเนียมขาปินโตนะครับที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ นี่ครับปอกรัดก็รัดด้วยปีเนียม เมียรัดฝักก็เป็นปีเนียมนะครับ เล่มนี้เป็นทรงดาบนะครับ มีเล่มนี้จะเป็นออกเป็นทรงดาบนะครับไม่มีตะกรุดนะครับผม นี่นะครับ เป็นทรงดาบนะครับใบยาวอยู่ที่6นิ้วนะครับมีอักขระนะครับมีตัวอุนะครับเห็นไหมครับจะมีตัวอุอยู่กลางใบมีดนะครับ อ๋อมีนะครับผมมีแต่จะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะผมไม่ได้ขัดตรงสันมีดนะครับ นี่นะครับจะสังเกตนะครับจะมีนี่นะครับนี่นะครับตรงนี้จะมีตะกรุดนะครับ นี่นะครับ ทรง ดาบนะครับนี่นะครับตรงปลายก็มีตะกรุดอีก1ดอกนะครับน่าจะเป็นตะกรุด3ดอกนะครับแต่เขาฝังไว้ห่างๆกันนะครับไม่ได้ชิดติดกันนะครับ เล่มนี้นะครับ ข้างก็แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่นะครับสีมาเปลวเพลิงนะครับลายเล็บจิกนะครับจะมีตัวอุอยู่ตรงกลางนะครับนี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจแบบมีดทรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมทักทายเข้ามานะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ ฝักรวมด้ามยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ ด้ามทำจากเขาเก้งนะครับ นี่ครับรอยเหลารอย นี่มานะครับ เห็นไหมครับ ความมันของเขานะครับนี่นะครับ กันรัดด้ามตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ นี่ครับ ฝักรัดด้วยหวายนะครับผม ความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ เล่มนี้ นี่นะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ มีตะกรุด 9 ดอกเลยนะครับ ตะกรุด 3 กษัตริย์นะครับนี่นะครับ เงินทองนาคนะครับ สันมีดหนานะครับ ข้างแห้งนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ นะครับ เดิมๆนะครับ ปลายเดียวนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม โทรมาได้นะครับผมที่ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ